80 พรรษานี่
เอาลองเข้าลอง
เข้าแถวต่อ ต่อคิวต่อคิว
แล้วฉันไก่
3:30นะ ยังเหลือ15 นาที
โอเค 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 โอเค
เออสวยเนี่ยสวย
อ่ะไปจันขึ้นเข้าไป
อ้าวยังไม่ทันจะกดเลย
แบงค์มา
ไปมาอ่ะไป
ไม่เข้าช่องเหรอ
เข้าช่องเข้าช่อง
เข้าช่องก็จะพอดี ไม่ต้องบินเข้ามาเอาแค่
ระวังต้นไม้เขา
อันนั้นแหละอันนั้นได้แล้ว
โอเค
แบงค์มา
นั่นแหละ
อ่ะเข้าไป
แบงค์เข้าไป แบงค์เข้าช่องไปหลบมาก่อน
ลงมาก่อนลงมาก่อน
รอคิวรอคิวรอคิว
โอเคกำลังดี
รอคิวรอคิวอ้าว
อ่ะแบงค์เข้าไป
แบงค์ไปแบงค์
เอาของแบงค์ถ่ายให้บ้างไหมแท็บเล็ตได้ไหม
ถือแทมเท่
อ้าวละ
หนึ่งสอง
เอ้ย
ถ่ายไว้แล้ว
ได้แล้ว
บ้าเอากล้องตัวเองบ้าง
วันนี้พอ
อ่ะของหนูท่าหนึ่ง
หนูยังไม่ได้เลยเหรอ
เป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ยังตากล้องยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รวมหมู่ตรงนู้นบ้างเลย
อ่า
แล้วหมู่ต้องตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
รวมหมู่ก็ต้องรวมตรงนี้ดิ
เดี๋ยวอีกรูปอีกรูปอีกรูปกดผิดที่
อ่า
หนึ่งสอง
เอา bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบายกลับแล้ว